สวัสดีครับก่อนที่เราจะไปเริ่มขายนะครับหรือว่าจะมารู้จักผลิตภัณฑ์นะครับถ้าใครไปอบรมมาแล้วอันนี้น่าจะรู้แล้วเนาะแต่ว่าถ้าใครยังนะครับผมก็จะมาแนะนำความแตกต่างนะครับ ของประกันภัยแต่ละแบบนะครับประกันภัยแต่ละประเภทเนาะประกันรถยนต์นะครับ ปกติเราจะได้ยินอยู่แล้วเนาะว่าประกันชั้น1ประกันชั้น2ประกันชั้น3 2บวก3บวกนะครับแต่จริงๆแล้ว2บวก3บวกเนี่ยถ้าตาม ประกันเรียกกันจริงๆก็คือประเภท5นะครับเรามาดูนะครับความคุ้มครองนะครับของประกันแต่ละประเภทกันเนาะถ้าใครทำประกันชั้น1อยู่นะครับก็สบายใจได้นะครับซ่อมเขาซ่อมเรานะครับคุ้มครองรถหายไฟไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็ ประกันชั้น2นะครับก็คือไม่ได้ซ่อมเราเนาะแต่ว่าซ่อมเขานะซ่อมคู่กรณีนะครับแล้วก็คุ้มครองรถหายไฟไหม้เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็จะถูกกับแบบแรกประกันชั้น1แพงสุดนะครับ ประกันชั้น3นะครับก็คือซ่อมแต่คู่กรณีนะครับเช่นเราทำประกันชั้น3นะครับชนเขาตึ้งซ่อมรถคู่กรณีนะครับซ่อมรถเราซ่อมเองนะครับเดี๋ยวมาดูพิเศษนะครับที่เขาบอกว่าคุ้มครองเหมือนชั้น1เลยนะครับ ก็คือ2บวกกับ3บวกนะครับก็สังเกตดูว่ามันมีทุกช่องเลยนะครับก็คือซ่อมเราซ่อมเขารถหายไฟไหม้มีหมดนะครับสำหรับ2บวก แต่ว่าแบบนี้นะครับก็จะคุ้มครองแค่ตามทุนประกันที่เราเลือกนะครับเช่น 100,000 200,000 300,000 ถ้ารถแพงๆก็ ซ่อมตามวงเงินนี้นะครับ 100,000 200,000 300,000 นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคู่กรณีนะครับต้องเป็นคู่กรณีทางบก หรือว่าเป็นยานพาหนะที่มีเครื่องยนต์ เช่น รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ ซาเล้งติดเครื่องอันนี้ก็ใช่นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับเรียกง่ายๆว่ารถชนรถนะครับก็จะคุ้มครองนะครับสำหรับ3บวกเนี่ยก็คือซ่อมเขาซ่อมเรานะครับแต่ว่าไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะครับ แต่ว่าแพ็กเกจใหม่ๆที่เห็นมานะครับผมก็เห็นบางทีเขาก็มีเอามาใส่ด้วยผมก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันเป็น2บวกหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจว่า ยังใช้ประเภทไหนอยู่เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า2บวก3บวกเนี่ยจะคุ้มครองตามทุนประกันนะครับเช่นเราซื้อ100,000ก็คือซ่อมรถคู่กรณีตามวงเงินปกติก็ประมาณ1ล้าน10ล้านนะครับประมาณนี้แล้วก็ซ่อมรถเราเนี่ยก็คือตามทุนประกันก็คือ 100,000 นะครับใครซื้อ 100,000 ก็คุ้มครอง 100,000 นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับช่องสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงกันเนาะปกติแล้วนะครับประกันตั้งแต่ชั้น3นะ3 2บวก3บวกเนี่ยจะมีเบี้ยนะครับมีราคามาให้เลือกได้เลยนะว่าคุ้มครองอะไรเท่าไหร่นะครับทุนประกันเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็จะแบ่งช่องมาให้นะเป็นเก๋งตู้กระบะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นประกันชั้น1แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้หน้าตารางกรมธรรม์เดิมเช็คเบี้ยนะครับเพื่อนๆที่ดูวิดีโอมานะครับว่าเอกสารที่ใช้งานประกันมีอะไรบ้างนะครับก็น่าจะทำความเข้าใจกันได้นะครับว่า หน้าตารางกรมธรรม์เดิมเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ดูยังไงเนาะก็ถ้าเป็นประกันชั้น1จะต้องใช้หน้าตารางกรมธรรม์เดิมในการเช็คเบี้ยนะครับทั้งนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแยะเหมือนกันนะครับเช่นคุ้มครองต่อจากเดิมไหม ทำที่เดิมมีโอนโค้ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าในกรณีถ้าเปลี่ยนบริษัทไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของถ้าสมมุติว่าวิธีการเช็คเบี้ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยแล้วเนาะคงจะเข้าใจนะครับ ความแตกต่างของประกันแต่ละประเภทนะครับ ถ้าสมมุติว่าเวลาลูกค้าถามนะครับ เราจะได้ตอบได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ